เขมรบอกไทยก๊อปนครวัดของเขมรมาไว้ที่วัดพระแก้ว กราบสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนนะครับ มาพบกับช่องสะท้อนไทย ช่องที่จะมาเล่ามุมมองของชาวต่างชาติ ว่าพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกับประเทศไทยในมุมมองต่างๆ โดยวันนี้นะครับผมจะมาพูดถึงประเด็นที่ชาวกัมพูชาท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์เรื่องราวของนครวัดจำลองที่อยู่ในวัดพระแก้ว โดยต้นโพสต์นะครับได้โพสต์ว่าสยามในสมัยรัชกาลที่สี่มีพระราชดำริให้ย้ายปราสาทหินจากเสียมราชมาตั้งให้คนไทยในสยามได้ดู เพราะในช่วงนั้นเสียมราชอันเป็นที่ตั้งของปราสาทนครวัดขึ้นอยู่กับสยามประเทศ รัชกาลที่สี่ทรงมีพระราชประสงค์จะให้ช่างไปรื้อปราสาทหินแห่งใดแห่งหนึ่งมาสร้างใหม่ที่กรุงเทพเพื่อให้ราษฎรไทยได้ชม เพราะทรงเห็นว่าเมืองเสียมราชมีปราสาทหินมากมายถึง เจ็ดสิบสอง แห่งและเป็นของแปลก แต่เมื่อขุนนางไทยไปถึงเมืองเสียมราชกลับพบว่าปราสาทหินแต่ละแห่งนั้นมีขนาดใหญ่โตมหึมา เกินกำลังที่จะย้ายเข้ามาในเมืองไทยได้ ความทราบถึงพระเนตรพระกรรณของรัชกาลที่สี่จึงโปรดเกล้าให้พญาสามภพพ่ายออกไปถ่ายแบบปราสาทนครวัดมาสร้างจำลองไว้ที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม เพื่อให้คนทั่วไปได้เห็นพญาสามภพพ่ายใช้เวลาประมาณ ห้า เดือนถ่ายรูปแบบ พร้อมทั้งเขียนรูปแบบขององค์ปราสาทและพระระเบียงนำเข้ามาถวายให้ทอดพระเนตรเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน พศสองพันสี่ร้อยสิบ แบบที่พญาสามภพพ่ายนำมาถวายนั้นมีความละเอียดละออมาก เพราะได้กล่าวถึงแทบทุกจุดของปราสาท ซึ่งในสมัยนั้นวิวัฒนาการของการถ่ายแบบเขียนภาพยังไม่ทันสมัยการที่พญาสามภพพ่ายได้บรรยายออกมา นับว่าเป็นเรื่องราวที่ใช้ความสามารถอย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว จึงโปรดให้จำลองแบบที่ถ่ายมา ตั้งขึ้นที่วัดพระศรีรัตนศาสดาราม การก่อสร้างเริ่มขึ้นในรัชกาลที่สี่ แล้วเสร็จในสมัยสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า พศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ทันเสร็จพอดีในการเฉลิมฉลองพระนครครบ หนึ่งร้อย ปีซึ่งชาวเขมรส่วนใหญ่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นไปในทางที่ว่าประเทศไทยได้ทำการคัดลอกนครวัดของพวกเขา แต่ลืมไปว่าในสมัยนั้นเมืองเสียมราชที่ตั้งของนครวัดยังอยู่ในอาณาจักรของสยาม โดยวันนี้เราจะมาฟังความเห็นของชาวกัมพูชาที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์นี้นะครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นยังไง โดยเม้นแรกนะครับบอกว่าประเทศไทยอยากได้นครวัดจนเก็บไปนอนฝันและทำสิ่งเล็กๆเพียงเพื่อสัมผัสมัน เม้นต่อมากล่าวว่า ประเทศที่เกิดทีหลังนครวัด แต่กลับบอกว่าเขมรเอาวัฒนธรรมไปจากไทย ตื่นได้แล้วสยาม เม้นต่อมาเป็นของชาวไทยได้เข้าไปกล่าวว่า การสร้างแบบจำลองขึ้นมาเพื่อแสดงเชิงสัญลักษณ์ของการที่เขมรเป็นเมืองขึ้นของสยาม เอาซีเกมให้มันรอดก่อนจะมาพูดเรื่องนี้ แล้วก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบใต้เมนนี้นะครับว่า อาณาจักรไทย อาณาจักรแห่งการลอกเลียนแบบ แล้วก็มีชาวกัมพูชาเข้ามาตอบเสริมเมนนี้ต่อว่า สยามเป็นประเทศที่มีขโมยมากเป็นอันดับหนึ่งของโลก เม้นต่อมากล่าวว่าไทยหรือสยามทุกวันนี้ คนสมัยใหม่ทั้งชายและหญิง ต่างหลงลืมความกตัญญูกตเวทีต่อบรรพบุรุษที่ให้ภาษาพูดแก่คนไทยทุกคน ในสำเนียงไทยที่พูดกันในทุกวันนี้ มีเพียงสิบสำเนียงไทยที่เหลือมาจากเขมร พม่า มอญ และจีน คนที่ลืมกำพืชก็สืบต่อไม่สิ้นสุดถึงบรรพบุรุษไทยที่มีลูกหลานที่ต่ำต้อย ลืมผู้มีพระคุณ เพราะความไม่รู้ ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ไม่รู้ว่าคุณมาจากที่ไหน เม้นต่อมากล่าวว่า วันนี้สงสารชาวสยามยังไงไม่รู้ สงสัยว่าพวกเขาจะเจ็บจนกระอักเลือด สยามอยากจะขำเขมร แต่บังเอิญโดนเขมรหักหน้าและขำมาก เม้นต่อมาเป็นของชาวไทยเข้าไปแสดงความคิดเห็นว่าขอถามเพื่อประดับความรู้ อังกอร์วัด ใครเป็นคนพบคนแรก แล้วก็มีชาวไทยมาตอบใต้เมนนี้ว่า ในลียงมิวเซียมที่ประเทศฝรั่งเศส นครวัดจำลองระบุว่าสยามคือเจ้าของนครวัดไม่ใช่เขมร เม้นต่อมากล่าวว่า ไม่ต้องสงสัยสยามเป็นโจร มันเลยโกรธไม่มีอังกอร์วัดมันก็ขโมยคำว่าสยามคือโจรและการก๊อปปี้เม้นต่อมาเป็นของชาวไทยได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นค่อนข้างยาวเลยทีเดียว กล่าวว่า นครวัดเป็นของสยามมาตั้งแต่ในอดีต ในเวลานั้นยังเป็นของสยาม เป็นเมืองหลวงเก่าของบรรพบุรุษสยามที่สิ้นสุดอาณาจักรลงแล้ว ฝรั่งเศสได้เอาดินแดนที่เป็นส่วนของบรรพบุรุษสยามไป ที่มีชนพื้นเมืองคือเขมรอาศัยอยู่ แต่เมื่อมีการตั้งประเทศใหม่หลังสงครามโลกครั้งที่สอง อินโดจีนฝรั่งเศสแยกออกเป็นสามประเทศ ชื่อกัมพูชาจึงเกิดขึ้นในสารบบของประเทศในโลกนี้ และมีการกล่าวอ้างว่าปราสาทขอมเป็นบรรพบุรุษของตน เม้นต่อมากล่าวว่า น้อยมากที่เขมรจะคัดลอกจากสยาม แต่สยามเท่านั้นที่คัดลอกมาจากเขมร เม้นต่อมาเป็นของชาวไทยได้เข้ามากล่าวว่า ระบบการศึกษาประวัติศาสตร์ของเขมรอยู่ในจุดสำคัญ ชาวเขมรโง่เกินกว่าจะพัฒนา เม้นต่อมากล่าวว่า รอสังเกตเขมรโพสต์เรื่องราวประวัติศาสตร์ทีไรสยามไม่พอใจทุกที แล้วก็มีเม้นมาตอบใต้เม้นนี้นะครับว่าเราพยายามจะไม่ตอบโต้ปล่อยให้พวกสยามบ้าอยู่คนเดียว แล้วก็มีชาวไทยมาตอบใต้เมนนี้นะครับว่าที่พวกเราไม่พอใจคือเขมรอ้างลอยๆว่าเป็นเจ้าของไปดูแต่กำแพงโดยไม่มีหลักฐานอื่นประกอบอยากจะได้อะไรอ้างแต่กำแพง เม้นต่อมากล่าวว่าในมุมมองของฉันชาวสยามเป็นพวกที่พึงปรารถนามากพวกเขาต้องการวัฒนธรรมและผลงานของบรรพบุรุษชาวเขมรมากใช้อุบายทุกอย่างเพื่อบิดเบือนความจริงพวกเขาไม่มีอะไรจะพิสูจน์ได้ เม้นต่อมาเป็นของชาวไทยเข้ามากล่าวว่าชาวกัมพูชาไม่ฉลาดจริงหรือคือว่าชาวเขมรเป็นอาณาจักรสยามภายใต้การปกครองของสยามจนกระทั่งฝรั่งเศสเอาไปอังกอร์วัดจำลองก็แค่ของเล่นของสยามที่เอามาเม้นต่อมากล่าวว่าสร้างปราสาทนครวัดจำลองขึ้นในพระราชวังสยามและกำหนดให้นครวัดเป็นของราชอาณาจักรไทยซึ่งเพิ่งถูกยกเลิกเมื่อยูเนสโกแก้ไขให้นครวัดเป็นของราชอาณาจักรกัมพูชา เม้นต่อมากล่าวว่า ไม่ชอบลูกหลานของเขาแต่กลับขโมยดินแดนและวัฒนธรรมศาสนาอารยธรรมอื่นๆนับไม่ถ้วนแล้วยังกล่าวหาเจ้าของเดิมว่าลอกเลียนแบบของคุณอีก เม้นต่อมากล่าวว่าวัดมากมายที่ประเทศไทยนำมาจากกัมพูชาและอาณาเขตของกัมพูชา เม้นสุดท้ายนะครับกล่าวว่าพวกสยามเป็นผู้ขโมยที่ดินและทรัพย์สินทางวัฒนธรรมของเขมรในอดีต นี่ก็คือคอมเมนต์บางส่วนของชาวกัมพูชาที่แอดได้หยิบยกขึ้นมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันนะครับจะหาว่าประเทศไทยคัดลอกนครวัดของเขมรหรือเปล่านั้นแอดคิดว่าน่าจะไม่ใช่นะครับเพราะคนในสมัยนั้นคงคิดว่าเสียมราฐที่ตั้งของนครวัดเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรสยามจึงเห็นความสวยงามของนครวัดเลยอยากจะนำมาแสดงให้คนในกรุงเทพได้ดูเลยทำการสร้างแบบจำลองวัดขึ้นโดยไม่ได้คิดว่านี่คือวัฒนธรรมของชาติอื่นเพราะมันอยู่ในอาณาจักรของสยามและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่แอดนำมาสะท้อนให้เพื่อนๆทุกคนได้รับชมรับฟังกันนะครับและเพื่อนๆคนไหนชอบคลิปวิดีโอนี้อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นประการใดก็สามารถแสดงความคิดเห็นใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสุดท้ายนี้สะท้อนไทยขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับแอดจะมาสะท้อนความคิดเห็นของชาวต่างชาติในทุกๆด้านให้ฟังใหม่สำหรับวันนี้สะท้อนไทยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ